อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรควันขโมงโจงเจงนี่คืออะไร
การเดินทางของผมอาจแบ่งได้เป็นสองช่วงตามวัย ช่วงวัยหนุ่ม ผมให้เป็นช่วงของการออกค้นหา และในช่วงวัยปัจจุบัน เป็นช่วงของการออกเดินทางโดยหาความคิดถึง ความคิดถึงจะมีอานุภาพรุนแรงนักน้อยต่อการออกเดินทาง มักขึ้นอยู่กับระยะทาง ความห่างไกล และระยะเวลา ที่ก็มักสัมพันธ์กับร่องรอยบางอย่างในอดีต ที่เราเคยได้ฮับหรือฝากไว้ กึดเติงหาเฮือน แหมเดินตึงจะปิกมาฮื้อได้ และบอกว่าจะกึดเติงหาไข แค่มีใจกึดเติงหา เฮาตึงจะได้ปิกขึ้นมาในสักวัน
สวยมากเลยครับ คนเติมน้ำมันครับดาจ้าดาจ้า <laughs> ยิ้มตัวเองอ่ะ <laughs> บ้านไข่ลิตรเต้าใดหมูบ้านผมเนี่ยขวดละเต้าใดก็
อันนี้ลิตรละห้าสิบ
อ่า ของผมลิตรละห้าสิบบาท เป็นไง รวยไม่รวยดูผม <laughs> เอามีพิตตี้ดอยนะครับ มาคอยเติมน้ำมันให้
อ๋อมันจะบิดได้ครับ เฮ้ย
Two ระ two เล three.
ทริปของสามหนุ่มกับหนึ่งชายชรา หนึ่งการค้นหา อีกหนึ่งความคิดถึง ที่แม้จะมีความต่าง แต่ก็มีปลายทางเดียวกัน เราเริ่มต้นกันที่บ้านห้วยหมะเฟือง ตำบลบ้านหลวง ไปต่อไปบ้านโป่งพัฒนา ก่อนแวะซื้อหาของกินของใช้ที่จำเป็น เติมความเฟรชชี่ให้ฟูลฟิล และมุ่งหน้าบ้านห้วยเกิด ไปทางไร่กาแฟดอยแป ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ถนนงัวล้อขี้ดินแดง บ้านไม้ไผ่มุงคา ถ้าบ่มีรถถีบก็เตียวเอา เป็นอานุภาพความคึดเติงหา ที่ไปย้อนไปเมินกว่า สี่สิบ ปี ตีบังเอิญ แม่อายเฮายังมี เสียงไข้หัวหน้าจัง เสียงไข้หัวแบบไร้เหตุผล ยากที่หลายคนจะเข้าใจ เมื่อคำตอบนี้มีต้นทุนอยู่ในความคิดถึง ที่จากมาเมินกว่า สี่สิบ ปี จะฮื้อเข้าถึง ก็คงต้องลองเปิดใจ มาฮับและฝากบางอย่างไว้
แต้มเข้าร่องผิดแล้ว <laughs> ผิดร่องผิดร่องผิดร่อง ผิดช่องผิดช่องมา <laughs> ไอ้มันเว้ย ตัวนี้ดีมากเลยอ่ะชอบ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  ฟิลดี เขียวเขียวครับหมอกขาวๆเนาะ สวยดี
น้ำแหละ
เอาไงเอาไง ไม่น่าลึกเท่าไหร่หรอก
น่าจะลึกเพราะเกิดรถมันผ่านมาข้างนอก
ใช่ใช่ เอาผู้นำทาง <laughs> หน่วยกล้าหน้าแหละไป จัดไป
ไม่น่าไหวนะพี่
ไปได้ไปได้ ก็ไปแล้วคันหนึ่งอ่ะ อ้าว โอ้ มันมันมัน อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรควันกระหมงชงเฉงนี่คืออะไร <laughs> เจอน้ำเข้าไปอะ
ไปแล้ว
ดับเลยป่ะเครื่องดับเลย
ดับเลยครับ
เออเงี้ย เมื่อคืนฝนตกตกเยอะไง
หัวเทียมเปียกน้ำครับ
อ่า หัวเทียนเปียก เอาแล้ว <laughs> ห้องก็อยู่ตังเพไปอย่างปูน
แม่พี่ ไม่อยากขึ้นห้องเลยมันขึ้นได้
เอา เอาแล้ว <laughs> น้ำเป็นไง <laughs> เป็นไงเป็นไง
โอ้
<laughs>
ติด
ตกห้องแล้ว
ครับตกม่วง
เย้ถึงแล้วครับบ้านห้วยเกิด โน่น บ้านน้อยบนดอยสูง บ้านห้วยเกิด ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่งดงาม อาชาติเดี๋ยวเราไปซ้ายเพราะว่าอันนี้เรายังจะไม่เข้าหมู่บ้าน เราจะไปไล่กาแฟก่อน เราจะขึ้นซ้ายก่อน เราจะไปไล่กาแฟเดี๋ยวค่อยมาแวะ โอเค ตามเลย นำเลยนำเลยนำเลย โอ้ โอ้ป่าถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับข้างบน ถ้าป่าสมบูรณ์ขนาดนี้เราคิดดูว่า เมล็ดพันธุ์กาแฟจากดอยแป จะยังไง จะขนาดไหน โอ้ สามหนุ่มสามมุม รอ รอชายชรา <laughs> และแล้วชายชราก็ตามทัน
และและแล้วชายชราก็มา
<laughs> อ่า
มีสองทางแยกแต่
ไอ้ว่าบ้านลับแลน่าจะไปซ้ายอันนี้น่าจะเป็นซ้ายอันนี้
เพราะว่า
แล้วก็ด้านบนนี่น่าจะด้านขวามือเฮานี่น่าจะเป็นอ่า
สวนกาแฟ
อ่าไร่กาแฟ
เอาไปไปไป
โอ้บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ จริงตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้เลยเนี่ย
แม่นครับกว้างเล้ย
โอ ใช่บรรยากาศมันดีมากเลย จริงอ่ะ
ผมจำได้อยู่ต้นเนี่ยผมเคยไปเยี่ยวอยู่
<laughs> เฮ้ย ทำเครื่องหมายไว้อย่างนี้เหมือนเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไปหมายไว้อยู่กับล้อรถอ่ะ <laughs> โอ้ยดูดิแต้ม
เจ้าป่าครับเจ้าป่า
แต้มดู โอ้โหบรรยากาศดูนะ รอบๆเฮา ป่าไม้ขนาดเนี้ยแต้มคิดดูแล้วกาแฟมันจะอย่างไรอะพอนะ
ไปน้ำนะพี่
โอ้โหเนี่ยแม่อายครับ
ของพี่แม่
เป็นไงบ้างชาติ
สนุกครับ
สนุกเนาะ
สนุกครับ
โอ้
สนุกมันครับ
คิดไม่ผิด คิดไม่ผิดที่มาด้วยใช่ไหมแน่
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> โอเคไปเราเดินทางต่อ
มาไม่เสียเที่ยวครับสนุกครับ
เอาเลยเลย ต่อเลยต่อเลย โอ้ยดูนี่นั่นน่ะ สวยงามสวยงาม เป็นฤดูฝนที่ จะนอนอยู่บ้าน ก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นได้เจอได้สัมผัสนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับใครที่สนใจถนนเส้นนี้เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่แบบ ฟินมากครับฟินมาก โอ้ โห และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ไร่กาแฟ โอ้โห สวยงามมากครับ ฟินฟินฟินครับ ว้าว สุดยอด วู้ เป็นไงเป็นไง เห็นแค่นี้ผมก็ฟินแล้วครับผม <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เหมือนที่ผมเขียนไว้ใน โพสต์ก่อนๆนะครับ ที่บอกว่า เรา จะออกไปสนุก หรือ จะหยุด อยู่ที่บ้านแล้วปล่อยให้ฤดูฝน ผ่านไปแบบเหงาๆ เราเลือกได้ครับ ถึงแล้วครับที่นี่เลยครับผม
ยอดพี่
โอเคโอ้โหบรรยากาศดีครับจริงๆเป็นเป็นบรรยากาศสันเขาอะแต้ม เนาะเป็นบรรยากาศสันเขา เป็นไงเป็นไง
สุดยอดครับ
เออสุดยอดสุดยอดแต่ห้องดังฮู้นะ
สุดยอดนะของดังงู
<laughs> สุดยอดแต่ห้องดังฮู้เลย
<laughs> สุดยอดตะกี้ ตรงที่รถตกหลุมนะ <laughs> สุดยอดจริงๆ
เออสุดยอดจริงๆเหรอ
เดี๋ยวนั้นไปผสมกาแฟแล้ว
โอเค
ไปครับไปกันเลย
ไปเอาไปลุยต่อเลยเนาะ
จะจะไปต่อเหรอนึกว่าจะเอาแค่นี้ <laughs> จะไปอีกเหรอ
น้องเต้น่าจะไปดอยแปตั้งแต่แล้วครับ
อ่าไปไปงั้นก็ตามไปเลย โอ้ย จะบอกยังไงดีอะเนี่ยโอ้โหมันสุดจริงๆ โอ้ย นอนอยู่บ้านคือพลาดอะผมว่านะไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ใช่ไหมชาติ
ใช่ครับ
โอ้โห ดูที่นั่นน่ะ บรรยากาศอย่างนี้หาได้ที่ไหน
อู้อย่างนี้ต้อง
ในห้องสี่เหลี่ยมหาเจอเหรอไม่เจอไม่เจอครับ
มา อย่างนี้ต้องมาออกมาอีกรอบนึงครับ
เออแล้ว
มาใหม่ครับ <laughs>
ใช่ไหม แล้วธรรมชาติเนี่ยเราบอกว่าอย่างเงี้ยหายาก หายากหายาก ธรรมชาติแบบบ้านเราเนี่ยหายากมาก
ไปครับ
แม่อายครับ ไปเดินทางต่อ ไม่รู้จะบอกยังไงไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะครับ คือถ้าเป็นภาษาบ้านพี่น้องอีสานก็บอกเบิร์ดคำสีว่าว ประมาณนั้นแหละครับ สวยงามมากครับ ไม่เสียดายเวลา ที่หมดไปกับวันนี้ ถือว่าได้เติมเต็มให้กับชีวิต รสชาติชีวิตมันก็ต้องมีอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ จะให้สุขเรียบง่ายอย่างเดียวก็ไม่ใช่ อ้าว <laughs> อามอีกแล้วเหรอ
ขึ้นไม่ได้
อามขึ้นไม่ได้เหรออาม อ้าวอามแพ้ลุงเว้ย เดี๋ยวปิดก่อน และตอนนี้เราก็พากันขึ้นมาที่ยอดดอยแปนะครับ
ดอยแป สิ้นสุดดอยแปแล้วครับ ถ้าเดินไปตรงนี้ จะมีต้นมะขามป้อมอยู่ <laughs> จำได้อยู่
อ่ะตอนนี้เราก็ถึงยอดดอยแปแล้วเนาะ
สิ้นสุดดอยแป
อืม ดูหมอกขาวๆฝั่งนู้น
เดี๋ยวมันก็มาหาอยู่ครับ
เดี๋ยวมันจะมาหาเรามั้งเหรอ
ร่องรอยการต่อสู้แต่ละคนนี่แบบบ่ธรรมดานะพี่
อันนี้สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นครั้งแรกของชาติ
ใช่ครับ
น่า
<laughs>
แล้วก็
ครั้งที่สองของผม
ของแต้มตัว
ครั้งแรกของผมเหมือนกัน
<laughs>
ครั้งที่สองของผม
ซึ่งตอนนี้เป็นเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือน นักเดินทางผู้ค้นหาอ่ะ กาแฟจากดอยแปอาจจะไปอยู่ใน ร้านฟูลฟิล
น่าสนใจนะพี่
ไม่ก็
เนี่ย
เพราะพื้นที่โหจริงๆ ป่าถือว่าโอเคเนาะ
ชุ่มชื้นมาก
อาจจะได้รสชาติพิเศษจากธรรมชาติที่นี่ก็ได้ครับ แค่ขับรถมาก็ฟินแล้ว รสชาติของบรรยากาศแบบว่านี่
ยังไงเขาเตรียมกระเป๋ามา แพ็คเม็ดกาแฟเพิ่นแล้ว <laughs>
<laughs> นี่คืออันอาร์มเป็นผู้บุกเบิก อ๋อมีร่องรอยการก่อกองไฟอยู่เหรออาร์ม
นะฮะ
นี่เนาะ นี่เนี่ยมีการก่ออยู่
อ๋อ
โอ้โห นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
ผ่านกลางแล้วก็ครับ
<laughs> นี่เรามาทำอะไรกัน
ยังไงเจอแล้วต้นมะขามป้อม
<laughs> สัญลักษณ์ของอันอาร์มคือต้นมะขามป้อมเหรอ เอาเอาผู้มีประสบการณ์ อาร์มขึ้นมาแล้วที่นี่หันในยังห้อง มาเนี่ยไรงวดแล้ว
เอ่อ มา ดับไฟป่าครับ
อ๋อมาดับไฟป่า
ครับผมไฟป่านี้
อ๋อ
มันลามมาจากทางแม่สวยครับ จะเข้าเขต
อืม
เอ่อ เชียงใหม่เฮา
อันหมายความว่าที่เรามองข้างข้างหน้าเรานี่ก็คือเขตของแม่สวยแล้วเนาะอันน่ะ
ครับข้างหน้านี่เป็นแม่สวยแล้วครับ ครับผม
อ๋อ
พี่
ครับ
ของแต้มาละทีหลัง
<laughs>
ดึงมีดกับพี่ด้านหนึ่งนะ เอออย่างนี้ เปลี่ยนกันก็ได้ครับ โอ้สบาย
แค่แปลงทางเจียวนี่มันเป็นอย่างกันเนาะ
อืม
เป็นไงครับอันนี้
ก็เป็นนั้นหลักฐานชิ้นสำคัญเนอะแต้ม
นี่พี่
เพราะว่าแต้มกำลังมาซ่อหากาแฟ
คิดว่า
เอาไว้เป็นเบนกับอย่างกับนี้
สตอรี่นี้
ได้หมด
เบนได้หมดเนาะฟูมืนก็ได้เนาะ
ใช้ได้แหมนาน
ผ้าห่มปก
แม่นะครับ เดินไปบ้านเล็ก
อาจจะเป็นรสชาติพิเศษอีกหนึ่งรสชาติเนาะ
ครับ รสชาติของขี้เปอะครับที่เขาพาฝากเข้ามา
<laughs> ไม่กินอายของขี้เปิ๊กอะ
ใช่เอิร์ธเอิร์ธโทน
เนี่ยเริ่ม
มาถึงงานดอยแปแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ก่อนมีภาพบันทึกไว้เห็นหน่อย ผู้พิชิตขึ้นบนหิน
โอ้ย เอาที่โชว์ไว้กันเนี่ย
เป็นสัญลักษณ์ว่าแต้มาถึงงานดอยแปแล้ว
ยืนดีๆเด้อ